วันนี้ 21 ตุลาคม กองกำลังบูรพา โดยหน่วยเฉพาะกิจที่ 12 นำเครื่องจักรกลเข้าดำเนินการจัดระเบียบ และรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างของชาวกัมพูชา ที่รุกล้ำเข้ามาในพื้นที่บ้านหนองจาน ศูนย์อพยพกัมพูชาเดิม ซึ่งอยู่ในเขตอธิปไตยของประเทศไทย ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ตรงข้ามกับบ้านโจกเจย อำเภอโอโจโล จังหวัดบันเตียเมียนเจย ประเทศกัมพูชา การปฏิบัติครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเคลียร์พื้นที่ให้ปลอดภัยจากทุ่นระเบิด และสิ่งปลูกสร้างที่เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยหลังจากพื้นที่ได้รับการจัดระเบียบและตรวจสอบความปลอดภัยแล้ว จะส่งมอบคืนให้กับชาวบ้านหนองจาน ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ที่แท้จริงในเร็วๆ นี้